สวัสดีครับ ผมชื่อว่าเด็กชายณธัชพงศ์ ลี้ไพศาลศิลป์ ป สี่ทับห้า เลขที่เก้าครับ สีที่ผมชอบคือสีเขียว ก็เพราะมันแสดงถึงธรรมชาติ งานบ้านที่ผมทำคือล้างจาน ตากผ้าและกรอกน้ำ
งานบ้านที่ผม
เพื่อแบ่งเบาภาระและสร้างความรับผิดชอบครับ กรอกน้ำ สัตว์เลี้ยงของผมคือ เต่า มีสองตัว ทอมมี่กับลิซ่าครับ กิจกรรมยามว่างของผมคือเล่นเกมกับอาและน้องสาวครับ สถานที่ชอบไปคือสวนสาธารณะ เพราะมีสนามเด็กเล่นและสามารถให้อาหารปลาได้ ผมชอบดูอนิเมะวันพีซและตัวที่ผมชอบคือลูฟี่ อีกสิ่งหนึ่งก็คือดวงดาวและอวกาศ เพราะมันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่และน่าค้นหาครับ วันนี้ได้รู้จักกับผมแล้วครับ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย คุณไปแล้ว
เล่นเลยไม่ต้องสนใจกล้องเล่นเลย
ตัวน้ำสิ